เมื่อเสียงในหัวกำลังบอกว่าคุณทำไม่ได้ ทำไม่ได้หรอกมันยากหรืออะไรก็ตามนะเราจะแก้ยังไงดี เสียงในหัวเนี่ยมันเกิดขึ้นมาทำไมก่อน
กับทุกๆเรื่องในชีวิตอะเรามีเสียงในหัวหมดเลยอยากกิน
ใช่
ชาบูอะ
<laughs>
จะกินดีไหม
อืม
หรือจะกินก๋วยเตี๋ยวดีหรือจะกินข้าวมันไก่ดี
อืม
นู่นนี่นั่นเสียงในหัวปะ
ค่ะ เสียงในหัว
สังเกตไหมว่าการที่เราแบบ มีสิ่งนี้เกิดขึ้นมันมาจากอะไร
ความคิดใช่ไหมคะ
ความคิด
อืม
ใช่ไหมคะแล้วก็ไอพวกแบบเสียงในหัวหรือว่าความคิดเนี่ยส่วนใหญ่มันมาจากอะไรประสบการณ์ของเราใช่ไหมหรือสภาพแวดล้อมของเราหรือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อ่ะเราอาจจะมี
อืม ค่ะ
ความคิดที่ผ่านประสบการณ์ของเราว่าเราเคยทำแบบนี้แล้วมันไม่ work แล้วตอนนี้เรากำลังจะทำอีกแล้วก็กังวลหรือกลัว
อืม อ่า
มันก็จะมีหลายๆอย่างที่ทำให้มันเกิดเสียงในหัวขึ้นมา
ค่ะ
นึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยคำว่าเสียงในหัวเนี่ยบางทีอ่ะเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่ได้แย่การที่เรามีเสียงในหัวแต่ให้ดูว่าเสียงในหัวมันมาเพื่อบอกอะไรเรา
อืม อืม
เราก็ไม่ใช่ว่าเราต้องฟังมันทั้งหมดนะ
ค่ะ
เข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจ
คือเสียงในหัวเวลามันมาเนี่ยบางทีมันมาเพื่อให้สะกิดเราอะหรือบางทีมันก็เป็นเพื่อนเราที่บางทีก็วุ่นวายมากเลย แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยเข้าใจเขาว่าอยู่กับปัจจุบันนะเราจะรู้เลยว่าเสียงในหัวหรือว่าความคิดของเราที่มันเด้งหรือ pop up ขึ้นมาตลอดเวลาที่เรากำลังทำอะไรอยู่อะ เรา จะต้องมีสิ่งหนึ่งที่จะต้องฝึกก็คือฝึกเฝ้าดูความคิด
อืม
ฝึกเฝ้าดูว่าเอ้ยมันมีคำนี้ออกมาหรือเสียงในหัวเรามาสะท้อนมันเด้งคำนี้ออกมา
ค่ะ
เราลองมองดูว่า มันกำลังบอกอะไรเราแล้วสุดท้ายเนี่ย บาง คำหรือเสียงในหัวบางอย่างมันก็ดีสำหรับเราบางอย่างมันก็มาเพื่อกระตุ้นเราหรือบอกเราให้ทำอะไรบางอย่าง
อืม ค่ะ
แล้วอยู่ที่ว่าเราอะจะเลือก ทำอะไรจากเสียงในหัวที่เรามองเห็นหรือเปล่า
อืม
อย่างนั้นแหละ
อืมโอเค
ค่ะ
แต่ทีนี้ค่ะก็เมื่อกี้ที่อาจารย์เต้ยบอกแล้วเนาะเสียงในหัวเนี่ยแน่นอนมาจากความคิดเราซึ่งมันก็มาจากประสบการณ์ของเราเนี่ยแหละ
อืม ค่ะ อืม อืม
แต่ทีนี้ทำไมบางคนถึงมักจะมีเสียงในหัวที่มันบั่นทอน ความมั่นใจหรือบั่นทอนแบบอารมณ์ของเราไม่ว่าจะเป็นแบบฉันทำไม่ได้หรอกฉันมันแย่นู่นนี่นั่นนะคะ
อืม อืม อืม
มันเกิดจากอะไรคะ
ส่วนใหญ่อะเวลาที่รู้สึกบั่นทอนรู้สึกว่าจะทำอะไรบางอย่างแล้วทำไม่ได้หรอก
ค่ะ
หรือบางทีต่อว่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
เวลาที่เราจะทำอะไรบางอย่างแล้วไม่กล้าลงมือทำอะก็คือกลัวกลัวพลาดกลัวล้มเหลวหรือบางทีอาจจะเคยเห็นคนเคยทำแล้วเราก็ไม่สำเร็จแล้วกลัวว่าเราอาจจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันแต่ก็อยากทำนะแต่ก็ไม่กล้าลงมือทำ
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
นึกออกไหมคะเสียงในหัวมันก็จะเลยแบบดังขึ้นมาว่าเออ ไม่เอาดีกว่าจะทำไม่ทำดี
อืม
กลัวล้มเหลวไม่กล้าทำ
ถ้าอย่างงู้นอย่างนี้เนาะค่ะ
ไม่กล้าลงมือทำไม่กล้าเริ่มเพราะบางทีมันมีทั้งประสบการณ์ตัวเองที่เคยทำแล้วมันไม่สำเร็จสองมันมีทั้งประสบการณ์คนอื่นที่เคยไปเห็น
อืม
แล้วเราแบบ connect ประสบการณ์นั้นมา
ค่ะ
ใช่ไหมคะสามก็คือไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง
อืม
ไม่มั่นใจในตัวเอง นึกออกไหมคะในการทำอะไรก็แล้วแต่พอเราแบบไม่เชื่อมั่นในตัวเองไม่มั่นใจในตัวเองอ่ะมันก็จะยิ่งมีความคิดพวกนี้แหละที่ว่าเราอ่ะทำไม่ได้แล้วก็ confirm ตัวเองว่าเราทำไม่ได้ทีเนี้ยถ้าเป็นในมุมที่ว่าฉันมันไม่ดีพอฉันมันแย่ฉันมันไม่เก่งพอบางทีแบบเสียงในหัวพวกเนี้ยมันมาเพื่ออะไรอะเวลาที่เราแบบได้ยินคำพูดพวกเนี้ย
อืม
คิดว่ามันมาเพื่ออะไรทำไมเราถึงมีความคิดแบบนั้น มันเป็นความคิดเราหรือว่าเป็นเสียงในหัวพี่แบมคิดว่า
อืมของแวมว่ามันน่าอาจจะเป็นความแบบความเชื่อบางอย่างที่เราอาจจะกำลังถือว่าแบบฉันไม่เก่งพอแล้วก็
อืม อืม
มันเลยทำให้เสียงในหัวเราอะไปพูดไปเข้าใจอย่างนั้น
อืม
นะคะ นั่นแหละก็เลยคิดว่าบางทีมันก็เคยเป็นบางทีในบางเรื่องเนาะที่เรายังไม่มั่นใจหรือว่าเรายังไม่ได้มีแบบเปลี่ยนความเชื่ออย่างเงี้ยแล้วก็จะ
อืม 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 อืม
พูดบ่อยๆว่า
อืม
เออนี่ฉันไม่น่าทำได้นะอะไรอย่างเงี้ย
คือส่วนใหญ่อะ สังเกตดูว่ามัน
ค่ะ
ไม่ได้มีต้นตอมาจากเรา
ค่ะ
โดยตรง
อืม
ไม่ใช่จากเราแค่คนเดียวค่ะมันมาจากค่าเฉลี่ยหรือว่าสังคม
อืม อืม
ครอบครัว คนที่อยู่ใกล้ตัวเรา
ค่ะ
บางทีเหมือนกับว่าเราทำอะไรบางอย่างสมมติแวมทำอะไรบางอย่างใช่ไหมแล้วแบบฉันบอกกับเธอว่า ทำได้แค่นี้เหรอแวม
อืม
สมมตินะมันก็คือเป็นคำพูดที่ว่าทำได้แค่นี้เหรอแวม
ค่ะ อ่า
เท่ากับทำได้แค่นี้เหรอแวมแต่บางทีแวมอ่ะก็จะไปคิดต่อใช่ป่ะว่าแบบเหมือนโดนต่อว่าแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีทำไม่ดีพอ
เรายังทำไม่ดี อืม ค่ะ
เนอะใช่ไหมคะสุดท้ายอ่ะมันมีสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เราอ่ะมีความคิดแบบนั้น เก็ตไหมคะแล้วไอ้เรื่องพวกเนี้ยคือถ้าเกิดว่าเราเข้าใจจริงๆนะเวลาที่เรา มีเสียงในหัวที่คิดลบกับตัวเองอะว่าเราไม่เก่งเราไม่ดีพออะ
ค่ะ
จริงจริงๆหลายๆหลายๆครั้งอะลองสังเกตตัวเองดูว่า
อืม
มันไม่ได้ออกมาจากตัวเรา 100%ค่ะ นึกออกใช่ไหมแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอะมันมาจากคนรอบตัวมาจากคนรอบข้างแล้วเราอะค่ะไป
อืม
confirm ว่าเราเป็นแบบนั้น
อ่า
มันก็เริ่มให้ self-esteem ในตัวเองอะต่ำลง
อ่า
แล้วพอสะสมเรื่องนี้มากๆไปเรื่อยๆอะมันก็เลยทำให้ยิ่งต่ำลง
อ่า
พอ self-esteem ต่ำมันก็เลยไม่มีความมั่นใจพอไม่มีความมั่นใจจะไปทำอะไรได้
อืม
get ไหมคะจะเริ่มต้นทำอะไรก็ไม่มั่นใจละก็จะคิดว่าเราจะล้มเหลวไม่กล้าล้มเหลวไม่กล้าที่จะออกจาก
อืม
comfort zone ไม่กล้าที่จะทำอะไรเลย
อืม อืม
ไม่กล้าที่จะประสบความสำเร็จ
อืม
ไม่อนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จด้วยซ้ำ
อืมโอ้โหอันนี้เรียกได้ว่าเป็นคีย์แพงนะคะทุกคนลองเช็คตัวเองหน่อยว่ามีใครแบบเป็นอย่างนี้บ้างไหมนะคะ
อืม อืม อืม
พี่ลักกี้บอกว่าเพื่อปกป้องไม่ให้เราเจ็บปวด
อืม
ก็เป็นหนึ่งในที่อาจารย์เต้ยบอกนะว่าบางทีเรากลัวไงเราไม่อยากจะล้มเหลวเราไม่อยากจะเป็นเหมือนประสบการณ์ที่เราเห็นก็เลยจะมีเสียงในหัวมาปกป้องว่าเอ้ยทำไม่ได้หรอก
อืม ค่ะ อืม อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
อันนี้จริงๆอ่ะถ้าเป็นแบบภาษาที่บอกว่าเพื่อปกป้องเราไม่ให้เรารู้สึกเจ็บปวดอ่ะ
ค่ะ
อันเนี้ยถ้าสมมติว่า ทุกคนเข้าใจคำนี้จริงๆจะบอกว่าแบบคำคำนี้คนที่จะแบบได้ยินหรือว่าจะเข้าใจมันอ่ะ มันมีรากต้นเขาเรียกอะไรนะที่มาของมันมีรากของมันก็คือมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเข้าใจอารมณ์ของตัวเอง
อืม
การเข้าใจความคิดของตัวเองอะค่ะซึ่งเนื้อหาเหล่านี้มันจะต้องไปเรียนเกี่ยวกับพวก การบำบัด เพราะว่าพวกการบำบัดเนี่ยหรือว่าศาสตร์การบำบัดอะจะรู้ว่าไอความคิดพวกนี้มาเพื่ออะไรนะหรือว่า
อืม
สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นตอนนี้มันมาเพื่อบอกอะไรเรานะในภาษาบำบัดเนี่ยเขาก็จะบอกว่าไอ้พวกแบบความคิดต่างๆหรืออารมณ์ต่างๆเนี่ย เวลาที่มันเกิดขึ้นน่ะนั่นแหละมันก็คือมาเพื่อปกป้องเรา มันมาเพื่อแบบไม่ให้เราเจ็บปวดมันมาเพื่อ
อืม
ไม่ให้เราแบบรู้สึกเจ็บปวดหรือว่ามีประสบการณ์ที่เราบางทีทำไปแล้วเราอาจจะแบบ confirm ว่าฉันไม่น่าทำเลยอะไรเงี้ยหลายๆอย่างเนาะซึ่งมันค่อนข้างลึกซึ้งมากนะแต่ว่าจริงๆอ่ะไอ้บทเรียนพวกเนี้ยนะคะเนื้อหาเหล่านี้ส่วนใหญ่เวลาที่เราจัดแคมป์อ่ะนะเป็นแคมป์ต่างๆเนี่ยเราก็จะสอดแทรกเรื่องราวเหล่านี้ให้กับทุกคนอยู่แล้วถ้าสมมติว่าพูดในไลฟ์เนี้ยอาจจะใช้เวลาแบบค่อนข้างเยอะเนาะอันนี้อาจจะแบบให้ทุกคนเข้าใจว่าจริงๆอย่างที่พี่ลักกี้พูดอ่ะมันถูกแล้ว
ค่ะ
นะถูกแล้วอันนี้คือพี่ลักกี้อาจจะมีแบบข้อมูลนะหรือว่ามีเนื้อหาหรือว่าเคยมีประสบการณ์ในการเรียนรู้เรื่องการบำบัดพวกนี้มาก็เลยแบบเข้าใจตรงนี้ด้วย
อืม อื
อืม
มโอเคโหยอดเยี่ยมมาก
อืม
ทีนี้ค่ะเมื่อกี้อาจารย์เต้ยเกริ่นมาแล้วแหละ
อืม
แล้วถ้าแบบพี่ๆที่ฟังไลฟ์อยู่แล้วกำลังรู้ตัวนะว่ามีเสียงในหัวที่มันเป็นแบบ
อืม
พลังลบอะค่ะอย่างเช่นฉันทำไม่ได้ฉันไม่เก่งอย่างเงี้ย
อืม อืม
ถ้าเราอยากจะแบบเริ่มเปลี่ยน
อืม
ให้เสียงในหัวเป็นคำพูดที่มันดี
อืม
เราสามารถจะทำยังไงได้บ้างคะ
สุดท้ายมันต้องไปอยู่ที่ว่าเราอนุญาตให้สิ่งพวกนั้นเกิดขึ้นไหมเพราะว่าบางทีเหมือนกับตั้งแต่ที่สอนมาเนาะก็จะเจอลูกศิษย์เยอะมากเลยที่
ค่ะ
self-esteem ต่ำแล้วมาจากการที่สะสมไอ้พวกนี้แหละเรื่องพวกนี้นะคะแล้วพอเราแบบเฮ้ยต้องการให้เปลี่ยนอะ เราก็ต้องดูว่าจริงๆแล้วเขาต้องการมันไหมเพราะบางคนค่ะ
อืม
มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะพอให้เปลี่ยนแล้วสุดท้ายแบบไม่เปลี่ยนยังเป็นเหมือนเดิมเพราะว่าการที่เป็นแบบเนี้ย มันได้รับความรักจากใครบางคน
อืม
เก็ตไหม
น่าสนใจ
คือเหมือนกับว่าถ้าสมมติอย่างแวมอย่างเงี้ย
อืม
ไปกลับบ้านไปเจอที่บ้านแล้วบอกเนี่ยวันนี้อาจารย์เต้ยแบบพูดแบบเนี้ยรู้สึกไม่ดีเลยสิ่งที่ได้จากที่บ้านคือเขาอาจจะแบบโอบกอดเราไม่เป็นไรให้กำลังใจอย่างเงี้ยื
อ ม
นึกออกใช่ไหมแล้วแวมก็รู้สึกดีแล้วการที่แวมแบบโดนอาจารย์เต้ยพูดแบบเนี้ยแล้วกลับไปที่บ้าน
อืม
คือสมองเริ่มรับรู้เริ่มเรียนรู้แล้วว่าเฮ้ยทุกครั้งที่
อ่า
อาจารย์เต้ยพูดแบบเนี้ย ฉันไม่ชอบแบบพฤติกรรมการพูดแบบเนี้ยแล้วฉันรู้คือจะตีความเป็นว่าแบบโดนต่อว่าโดนว่าไม่ดีพอทำงานไม่ดีอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วกลับไปที่บ้านก็ไปบอกกับที่บ้านที่บ้านก็แบบ
อืม
ให้กำลังใจกอดอะไรเงี้ยแล้วรู้ได้รับความรัก
อื
เนี่ยเจอเคสเนี้ยเยอะมากแล้วแบบ
ม
คือสุดท้ายอ่ะก็ต้องให้เขาเลือกว่าเขาอนุญาตที่จะทำให้ตัวเองอ่ะขึ้นมาเป็นคนที่ดีขึ้นไหมเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นไหมหรือเขาอ่ะเลือกที่จะเป็นแบบนั้น
อืม อืม อืม
แล้วทำให้เขาอ่ะได้ถูกแบบแสดงความรักจากครอบครัว
อ่า
พอจะเก็ตปะ
เก็ตค่ะ
มันก็จะมีแบบนี้อยู่ดังนั้นก็เลยถึงตอบกลับไปว่าต้องอยู่ที่ว่าเขาอ่ะอนุญาต ให้ตัวเองอะ ได้ทำสิ่งนี้หรือเปล่าถ้าอนุญาตใช่ไหมคะมันก็คือแค่เปลี่ยนเลยค่ะถ้าสมมติว่าบอกว่าเอ้ยฉันแบบไม่ดีพอก็อาจจะใส่คำพูดใหม่ๆเข้าไปมีความเชื่อว่าฉันทำได้ฉันมีความสามารถฉันเก่งในเรื่องนี้ฉันสำเร็จในเรื่องนี้ได้
อืม ค่ะ
ก็คือใส่คำบวกไปเลย
อ่ะ
อย่างนั้นเลยค่ะซึ่งทีเนี้ยอย่างที่บอกไงว่าเวลาใส่คำบวกไปอ่ะจิตใต้สำนึกมันรับหรือเปล่า
อืม
ถ้าจิตใต้สำนึกไม่รับอ่ะทำยังไงเรามันก็จะไปเข้าสู่กระบวนการบำบัดอีกว่าคือมันจะเป็นการบำบัดเหมือนสะกดจิตบำบัดใช่ไหมคะคือเราจะต้องแบบเข้าไปคุยกับจิตใต้สำนึก แล้วก็ใส่พวกข้อมูลพวกเนี้ยเข้าไปค่ะแล้วก็จะทำให้แบบจิตใต้สำนึกเริ่มเรียนรู้ว่าอ๋อฉันเป็นคนเก่งนะ
อ๋อ ค่ะ
ฉันเป็นคนที่มีความสามารถนะฉันสำเร็จได้ทุกเรื่องนะเก็ตไหมคะอันนั้นแหละก็คือเขาจะใช้เรื่องนี้กันสำหรับเคสเนี้ยหลายๆคนอาจจะรู้แบบรู้เขาเรียกว่ารู้จักคำว่าสะกดจิตบำบัดอยู่แล้วเนาะแต่ว่าบางคนอาจจะกลัวคำว่าสะกดจิตเพราะคุณได้รับข้อมูลหรือว่าได้รับเขาเรียกอะไรได้รับสารที่ผิดผิดเพี้ยนมาแล้วมันทำให้คุณรู้สึกกลัวหรือกังวลกับเรื่องสะกดจิตแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่เลยเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้พวกเนี้ยเราอ่ะเป็นคนที่อนุญาตถ้าเราไม่อนุญาตมันจะไม่เกิดขึ้นทุกเรื่องค่ะแล้วมันอยู่ที่ว่าคือแบบอยู่ดีๆอ่ะแวมนอนอยู่ฉันจะไปสะกดจิตแวมอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเพราะว่าเรื่องของการสะกดจิตอ่ะมันจะต้องเป็นการทำงานร่วมกัน
อืม อืม อืม
คือแบบ A กับ B ทำงานร่วมกันไม่ใช่ว่า A จะสะกดจิต B ได้เลยไม่มีทางค่ะถ้า
อ่า
B ไม่อนุญาตจิตใต้สำนึกไม่อนุญาตไม่มีทางที่จะโดนสะกดจิตได้ อันนี้แบบว่าต้องแบบศึกษาเรื่องนี้กันด้วยนะคะต้องเข้าใจเรื่องนี้ดังนั้นเนี่ย มันก็เลยมีพวกคลิปเหมือนอย่างที่แบบโอมชอบทำอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่ง ของเทรดเดอร์ก็มีนะยังเคยให้โอมทำแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเร็วๆนี้เต้ยก็จะทำมาให้ทุกคนได้ฟังด้วยเร็วๆนี้ใน YouTube ของเรานะคะก็จะเป็นเรื่องเป็นคลิปเนี่ยแหละที่จะทำออกมาแล้วก็พูดแล้วทุกคนสามารถแบบเซฟใส่มือถือแล้วเอาไว้เปิดตอนช่วงที่เราแบบหลังตื่นนอนหรือว่าก่อนนอนก็ได้ก็เป็นการแบบสะกดจิตเราก่อนนอนหรือว่าหลังตื่นนอนว่าฉันเป็นเทรดเดอร์ที่ยอดเยี่ยมฉันเป็นเทรดเดอร์ที่ทำกำไรได้ตลอดเวลาฉันเป็นแบบ
ว้าว อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือใส่คำพูดพวกเนี้ยเข้าไปจนแบบให้จิตใต้สำนึกมันรับไปเรื่อยๆค่ะแล้วเราก็จะเปลี่ยน คือเข้าใจว่าแบมต้องเปิดใจก่อนปะเหมือนทำงานร่วมกันอะคือเหมือนกับว่าฉันเป็น
เข้าใจ
A เธอเป็น B A ไม่สามารถสะกด B ได้ถ้า B ไม่อนุญาต get ไหม
เกต
แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ย ฉันก็บอกว่าฉันจะทำคลิปเนี้ยออกมาแล้วเธอแบบอนุญาตที่จะให้ตัวเองฟัง
อืม
หมายความว่าจิตใต้สำนึกทำงานรอรับเปิดเรื่องนี้อยู่แล้วจริงปะมันก็จะรับเข้าไปแล้วมันก็จะ
อ่า
work กันอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าวโอเคอะฉะนั้นสำหรับพี่ๆที่อยากจะเปลี่ยนแปลงก็คือ key แรกเลยต้องอนุญาตก่อน
ใช่
เราต้องโอเคก่อนว่าเราเนี่ยอยากได้เสียงในหัวใหม่อยากได้ความคิดใหม่เนาะ
ใช่ ใช่
ฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่อนุญาตเนี่ยใครก็เปลี่ยนให้พี่ๆไม่ได้
ใช่ซึ่งเราอะสามารถทำเองได้นะเรามีคำพูดบวกๆอะไรที่เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเขียนออกมาหรือว่าพูดกับตัวเองแบบนี้แล้วเราชอบถ้าเราแบบชอบคำพูดนี้เราสามารถอัดเสียงเนี้ยใส่มือถือของตัวเองได้แล้วเราก็ฟังเช้าเย็นเช้าเย็นอย่างเงี้ยด้วยแบบทำด้วยตัวเองได้เลยค่ะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเสียงเต้ยก็ได้เสียงคุณก็ได้คำพูดของคุณเองจิตใต้สำนึกก็จะยิ่งแบบตอบสนองได้ดีด้วย
อืม ค่ะ อืม เยี่ยมมากเลยโอ้โห และถ้าพี่ๆเอางี้แล้วกันเดี๋ยวเปิดโอกาสให้ทุกคน
แล้วต่อไปเสียงในหัวจะเปลี่ยนภาษานะ
เอาเหรอคะ
ใช่ก็จะเปลี่ยนค่ะ
คือจะเปลี่ยน auto ตาม
ใช่เพราะว่าจิตใต้สำนึกอ่ะมันเปลี่ยนแล้วมันถูกเปลี่ยนตั้งแต่ข้างล่างแล้วใช่ไหมเวลาต่อไปแบบเสียงในหัวมีอะไรขึ้นมาต่อไปเหมือนกับว่าแวมเจอเหมือนเดิมเลยแวมทำได้แค่นี้เหรอ
เอาเปลี่ยนอืม อ่า อืม อืม
เสียงในหัวจะเปลี่ยนแล้วค่ะ มันจะมองเห็นว่าฉันเป็นคนมีความสามารถก็จะเปลี่ยนเป็นเหมือนกับคือมองบวกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็นโอกาสที่จะได้ปรับปรุงและพัฒนา
อ่า อืม
แวมก็อาจจะแบบอาจารย์ต้องการให้ปรับปรุงตรงไหนต้องการให้เพิ่มเติมตรงไหนอาจารย์บอกแวมเลยอะไรอย่างเงี้ยแวมไปพัฒนาจากเดิมทีคืออาจจะเงียบไปเลยแล้วก็ไปคิดว่า
อืม อืม อ่า
ฉันไม่ดีพอ
อย่างงู้นอย่างนี้ค่ะ
ใช่แต่พอเราเปลี่ยนข้างในมันก็จะมองว่าเป็นโอกาสที่ฉันจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมได้ทำงานกับคนเก่งได้พัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมมันก็จะเปลี่ยนไปเลยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆอ่ะอย่างแบบ
อืม อืม
ใครที่จะไปงาน Infinite Wealth อ่ะก็จะได้พวกหนังสือที่เป็นคำพูดที่เป็นแบบ
ค่ะ
คำพูดบวกๆ positive อยู่แล้วใช่ไหมคะทั้งแบบหนังสือจากขุนเขาหรือว่าหนังสือจากเต้ยอะที่เป็น
อ่าใช่ใช่ ใช่ อืม
Rise and Shine ก็คือแบบพลิกชีวิตจากดำดิ่งสู่พุ่งทะยานซึ่งจะเป็นของขวัญที่จะได้ในแพ็กเกจที่คุณแบบซื้อตั๋วเข้างานกาล่าอยู่แล้ว
อืม อ่า
ซึ่งไอ้พวกเนี้ยก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
เป็นคำพูดแบบเปิดมาแล้วคือแบบโอ้โหพลังแบบพุ่งพล่านเป็นคำพูดแบบ positive เป็นคำพูดที่กระชากวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
นึกออกไหมคะคือมันก็ทำให้เราอ่ะเขาเรียกว่าตื่นจากการแบบเปิดหนังสือหรือว่าคุณจะใช้หนังสือที่คุณได้เนี่ยคือสุ่มเปิดก็ได้บางวันเฮ้ย
อืม
อยากได้คำตอบอะไรบางอย่างคุณเปิดมาเลยแล้วคุณจะเจอเลย ประมาณนั้นนะซึ่งอันเนี้ยทุกคนที่ซื้อบัตรเข้าร่วมงานกาล่าจะได้รับอยู่แล้วนะคะ
นี่อันนี้ก็คือเป็นงานกาล่าเนาะแล้วก็ได้รับหนังสือซึ่งจริงๆเนี่ยค่ะหนังสือเนี่ยช่วยได้เยอะเลยเพราะว่าจริงๆแบบมีทั้งเล่มของอาจารย์บัณฑิตเนาะที่อาจารย์เต้ยเคยให้แล้วก็เป็นหนังสือ
ใช่ อืม อืม ค่ะ
Self Talk ใช่ไหมคะ
อืม
แบบบางทีแบบเราคิดอะไรไม่ออกเนาะหรือเรารู้สึกน้อยๆเปิดหนังสือขึ้นมาเราก็จะได้เห็น keyword หรือคำพูดดีๆ
อืม
ที่เราสามารถพูดกับตัวเองได้นะคะมันก็จะช่วยเราในเรื่องของการปรับ
ค่ะ
vibration ด้วย
อืม
นะคะว้าวอันนี้ก็คือได้รับฟรีไปเลย
ซึ่งจริงๆอ่ะเรื่องของเสียงในหัว
อืม
ถ้าเราแบบมองว่าเป็นปัญหา มันจะเป็นปัญหา
ค่ะ
ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่มองว่าเป็นปัญหาแบบเนี่ยลังเลสงสัยนู่นนี่นั่นคือแบบมาจากเสียงในหัวทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีตัดสินใจทำอะไรบางอย่างไปอ่ะก็โทษว่าเป็นเพราะเสียงในหัวมันมาแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
นึกออกใช่ไหมเหมือน
นึกออก
Devil Angel แบบ
อ่ะใช่
ตีกันตีกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วปุ๊บเราก็แบบเฮ้ยเลือกอันนี้เพราะว่าอารมณ์เรามันสอดคล้องกับความคิดนี้คือทุกครั้งที่เราตัดสินใจอะไรบางอย่างอะ
ใช่ใช่ค่ะ
ให้ดูที่อารมณ์อารมณ์เรามันสอดคล้องกับความคิดไหนเราจะจับมันแล้วก็เอามันไปเกิดผลลัพธ์
อืม
นึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราเท่าทันเนาะใช้คำว่าเท่าทันแล้วกันถ้าเราเท่าทันอะ คือเราอะจะรู้เลยว่าเสียงในหัวเท่ากับเสียงในหัว แล้วเราจะเป็นผู้เลือก ว่าเราจะฟังเสียงในหัวไหมหรือเราจะเลือกสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าเราเป็นเทรดเดอร์เสียงในหัวมาเยอะแยะเข้าก่อนดีไหมวะ
อืม อืม
อันนี้กูว่าแม่งจะลงแล้วว่ะ เทรดเลยดีไหม
อ่า
SL ตรงไหนดี เฮ้ยเอา SL ออกดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
สารพัดเฮ้ยไม้นี้ดูแบบเหมือนน่าจะไปนะเบิ้ลหลอดเลยดีไหม
<chuckles>
สารพัดความคิดค่ะ
อืมจริงจริง
นึกออกใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเหมือนอย่างที่บอกว่าเสียงในหัว
นึกออก
กับอารมณ์ถ้าสอดคล้องกัน action ทันทีคือมันอารมณ์มันแบบมันโลภมันอยากได้มาแล้วอะ
ค่ะก็คือ
มันอยากได้มากเสียงในหัวบอกเนี่ย โอกาสนี้แบบเฮ้ยถ้ามันลงนะถ้าเราเบิ้ลหลอดนะแป๊บเดียวเรา TP นะ
อืม
เสียงในหัวมาอารมณ์แม่งอยากได้อยู่แล้วเป็นไงกดปั้ง
กดไปอีก
เป็นไงคะสุดท้ายเราไม่ได้ทำตามระบบใช่ไหมคะเราก็ออกนอกลู่นอกทางไปเลยดังนั้นเนี่ยในเมื่อเราออกนอกลู่นอกทางไม่ได้ทำตามระบบไม่ได้อยู่ใน process อะ
อืม
เราจะคาดหวังผลลัพธ์แบบไหนคะ คาดหวังอะไรอะ จริงไหมในเมื่อเราไม่ได้ทำตามระบบไม่ได้ทำตาม process อะเหมือนอย่างเช่น เรากำลังผลิตอะไรบางอย่างอยู่เนาะสมมุติเรากำลังแบบผลิตเครื่องยนต์อะไรบางอย่างอยู่ทั้งที่เรารู้ว่า process ของมันอะเป็นอย่างไรแต่สุดท้ายอะเราอะ คือสมมติว่าเอ้ยมันรู้ว่า process เนี้ยต้องมาก่อนแต่เราอะไป ตัดตอน process
อืม
หมายความว่าสิ่งที่คุณกำลังผลิตอยู่อะก็ไม่สามารถใช้งานได้ นึกออกไหมถ้าเป็นรถคันนั้นก็ใช้งานไม่ได้ จริงไหมคะมันก็เหมือนกับ SL ไปเลยอะเพราะมันไม่ได้ตรง process นั่นเอง
อยากจะให้ทุกคนแล้วกันเนาะลองไปใช้วิธีที่จริงๆวันนี้อาจารย์เต้ยแชร์มาหลายวิธีมากนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเท่าทันตัวเองก่อนเนาะแล้วก็การอนุญาตให้ตัวเองเนี่ย
อืม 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 ค่ะ
แบบ ขจัดเสียงในหัวหรือว่าคิดในสิ่งที่มันดี
อืมใช่ ใช่
เนาะหรือว่าบางคนอาจจะแบบไปฟังคลิปเสียงหรือว่าไปทำสะกดจิตบำบัดอะไรก็ได้นะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนลองกลับไปใช้แต่อันดับแรกอะเราต้องเท่าทันแล้วเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเสียงในหัวของเราจริงๆ
อืม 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 ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเสียงในหัวอะ
อืม
มันเวลาความคิดอะไรออกมาก็แล้วแต่มันมาจาก จิตใต้สำนึกเรานั่นแหละมันสะท้อนออกมาเวลาที่เรามีเสียงในหัวอะไรต่างๆแบบไม่ว่าจะเป็นแบบฉันไม่มั่นใจหรือว่าฉันไม่ดีพอหรือว่าเรื่องของการเทรดทุกๆสิ่งทุกๆอย่างค่ะมันให้ทุกคนเห็นอย่างนี้แล้วกันว่า
อืม
ในตัวเราอ่ะมันมีหมาป่าอยู่2ตัวมันมีหมาป่าตัวดีกับหมาป่าตัวไม่ดีใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเสียงในหัวเนี่ย ถ้ามันเป็นฝั่งดี มากกว่าหมายความว่าเราอ่ะปลูกจิตใต้สำนึกของเราอ่ะหรือว่าเลี้ยงหมาป่าตัวเนี้ยให้แข็งแรงกว่าเวลาหมาป่าตัวดีมันแข็งแรงกว่าเสียงในหัวที่มันดังขึ้นมามันจะเป็นแต่คำพูดดีๆมันจะเป็นแต่สิ่งดีๆมันจะเป็นเหมือนกับว่า
อืม
มันนี่ management ยังนะเฮ้ยฉัน money management ตรงนี้ประมาณนี้ละกันเฮ้ยความเสี่ยงของฉันโอเคไหม
อืม
มันจะเป็นแบบเหมือนจะเป็นคำพูดที่ดีๆพอ
ค่ะ
get ไหม
เก็ต
มันก็จะแบบดีมากกว่าถามว่าไม่ดีมีไหมมันก็อาจจะมีมาบ้างแต่สุดท้ายไอ้คำพูดหรือความคิดดีๆอ่ะมันจะมีมากกว่า
อืม
นึกออกไหมคะเวลาที่ ทำอะไรออกมาแบบแล้วดูไม่โอเคไม่ดีพอมันก็จะคิดเสมอว่าเฮ้ย ตรงเนี้ยมันกำลังบอกให้ฉันเนี่ยไปฝึกฝนเพิ่มนะมันกำลังบอกให้ฉันไปพัฒนาเพิ่มนะอันนี้คือหมาป่าตัวดีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหมาป่าตัวร้ายที่บางทีแบบเราอ่ะไม่รู้ตัวว่าเลี้ยงมันมาจนแข็งแรงในตัวเราขนาดนั้น
อืม ค่ะ
นะทำให้เสียงในหัวที่มันเด้งขึ้นมา pop up ขึ้นมาก็จะเป็นแต่ negative อะ เป็นแต่แบบความคิดลบเป็นแต่ความคิดด้านลบ
อืม
เจออะไรก็จะคิดลบไปก่อนเจอเหตุการณ์อะไรก็คิดลบไปก่อนนึกออกไหมคะยิ่งเราไปตอบสนองไอ้ความคิดนั้นอะพอตอนแรกมันเป็นแค่ความคิดไงแต่เราไปจับมันปุ๊บ เป็นไงคะให้อาหารทันทีค่ะ
อ่า
นึกออกไหมคะคือเราไปจับมันปุ๊บพอไปจับแล้วไงคะอารมณ์สอดคล้องปุ๊บ action ทันทีเหมือนกับเรากำลังเลี้ยงหมาป่าตัวนี้ให้แข็งแรงดังนั้นเนี่ยถ้าทุกคนเข้าใจว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันกำลังเลี้ยงหมาป่าตัวไหนอยู่หมาป่าตัวดีหรือหมาป่าตัวร้ายคุณจะเริ่มเข้าใจเลยค่ะว่า จริงๆแล้วฉันเนี่ยในตัวเนี่ยมันมีทั้งสองอย่างนั่นแหละแต่สุดท้ายอะ ตัวไหนแข็งแรงกว่ากัน ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้หมาป่าตัวดีหรือหมาป่าตัวร้ายตัวไหนแข็งแรงกว่ากันคะอืม
อืม ทุกคนลองพิมพ์มานะคะว่าตอนนี้นะคะ หมาป่าตัวดีหรือตัวร้ายอันไหนแข็งแรงกว่ากันอันนี้แบบโอ้โหแอมชอบมากตั้งแต่แบบอาจารย์เต้ยสอนเรื่องนี้ครั้งแรกเลยไอ้เรื่องแบบการให้อาหารเนี่ย
อืม อืม อืม
อันนี้จริงเลยมันก็คือการให้อาหารความคิดของเราอะ
อืม
ถ้าเราแบบให้อาหารฝั่งความคิดบวกเยอะๆเขาก็จะแข็งแรง
อืม
อะไรที่มันเจอเข้ามาในภายนอกเนี่ยเราก็จะออโต้เลย
อืม
คิดดีไว้ก่อนแบบเรียนรู้อะไรแต่ถ้าเราแบบไปให้อีกฝ่ายหนึ่งนะตัวร้ายแบบเยอะๆเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียว
อืมใช่ อืม อืม
เรื่องเล็กก็สามารถกลายเป็นเรื่องที่มันแบบดูเป็นปัญหาใหญ่ได้
ใช่แต่ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าเรามีแบบคิดลบขึ้นมามันก็ไม่ใช่ความผิดที่เราจะคิดลบค่ะ
ใช่ไหม อืม
เพราะบางทีการคิดลบหรือว่าความรู้สึกกลัวหรือความรู้สึกแย่บางอย่างมันมามันก็มาเพื่อปกป้องเราอย่างที่บอกนั่นแหละ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะเพื่อปกป้องเราจากความเจ็บปวดนึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยแค่เราต้องเรียนรู้ว่าเฮ้ยบางทีที่เราคิดลบอ่ะมันก็เพื่อแบบเฮ้ยคนนี้ดูแบบไม่น่าไว้วางใจเลย
อืม
เราก็คิดลบต่อจากคนนั้นต่อบางทีนะมันก็อาจจะแบบเป็นเซนส์ของเราที่มันมาเพื่อปกป้องเรา
อ่าค่ะ อาจจะมาช่วยเราก็ได้
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยบางทีถ้ามันมีขึ้นมาเราก็แค่แบบพิจารณาแล้วก็เท่าทันความคิดเรา
อืม
ใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยทั้งนั้นที่รู้ว่าดูไม่น่าไว้วางใจแต่คิดบวกแต่เขาคง คิดบวกคิดบวกทั้งที่แบบก็ดูรู้ว่ามันโจรเนี่ยชัดเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมยังจะคิดบวกกับโจรอยู่มันก็ไม่ใช่ไงใช่ป่ะดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องแบบรู้อะเราก็ต้องเท่าทันแล้วก็ต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้ด้วย
<laughs> ค่ะ อา
นั่นแต่อ่ย่างที่บอกว่าความคิด ที่ไม่ดีอารมณ์ที่ไม่ดีบางทีมันก็ไม่ได้แย่เสมอไปเนาะมันมาเพื่อปกป้องเรานั่นแหละ
อืมโอเคโอเค
ใช่เราต้องเข้าใจตัวเองมากขึ้น
อะถูกต้องฉะนั้นทุกความคิดจริงๆเขามาเพื่อปกป้องเราเสมอเนาะเราก็อาจจะอยากแบบไป
อืม อืม
ทุบตีตัวเองว่าแบบโอ้โหฉันคิดลบอีกแล้วอะไรเงี้ยมันไม่ได้แต่เราแค่ให้รู้ว่าเขามาเพื่อบอกอะไรเราใช่ไหมคะ
อืม อืม ใช่ใช่เวลาคิดลบก็ไม่ได้ผิดที่จะคิดลบ
อืมอู้อันนี้เป็นคีย์แพงนะเพราะบางคนแบบ
อืม แค่นั้นแหละ
พอเรารู้แล้วว่าคิดลบมันไม่ดีอย่างเงี้ยพอคิดลบปุ๊บโทษตัวเองคิดลบปุ๊บอ้าวทำไมแบบเป็นคนอย่างนี้เนาะไปทุบตีตัวเองอีกก็ไม่ได้นะคะ
อืม อืม อืมใช่
ต้องขอบคุณเขาเขามาเพื่อปกป้องเรา
ใช่
เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคโอ้โหวันนี้เชื่อว่าพี่ๆนี่น่าจะได้แบบคีย์แพงเยอะมากนะในเรื่อง
อืม
การจัดการกับเสียงในหัวนะคะ
จริงๆเรื่องของการเท่าทันตัวเองก็
อืม
สอนบ่อยมากเนาะในเพจ
อืม
Queen Midas ก็จะพูดถึงเรื่องนี้บ่อยมากๆนะคะถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องนี้ให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆก็คือว่าถ้าเราอยากจะเท่าทันตัวเองนะการทำสมาธิสำคัญมากการทำสมาธิก็คือให้เราอะทำสมาธิในมุมที่ว่าเฝ้า
ค่ะ ใช่ อืม
อยู่กับลมหายใจอะ
ค่ะ
เฝ้าโฟกัสที่ลมหายใจของเราสังเกตลมหายใจของเราหายใจเข้าหายใจออกเหมือนที่เวลาเราไปปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยที่วัดอาจจะแบบเอ้ยยุบหนอพองหนอหรือว่าพุทโธพุทโธอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะทำไมเขาถึงแบบให้ท่องแบบอย่างนั้นเพราะว่าอะไรเพราะต้องการให้เราอะโฟกัสที่ลมหายใจ
ค่ะ อืม
แล้วเวลาที่แบบเอ้ยยุบหนอพองหนอหรือว่าพุทโธพุทโธก็คือต้องการให้เราอยู่กับปัจจุบัน
ค่ะ
แล้วลองดูว่าเราอะหยุดพูดพุทโธเมื่อไหร่หรือหยุดยุบหนอพองหนอเมื่อไหร่หมายความว่าตอนนั้นเราไม่อยู่กับปัจจุบันละมันหมายความว่าเราอะไปอยู่ที่ความคิดเรียบร้อยละ
อืม อืม
คือโดนความคิดลากไปเรียบร้อยละ โดนเสียงในหัวไปแล้วเรียบร้อยละไปอยู่กับเสียงในหัวแล้วก็ไปบางทีเสียงในหัวมาวันนี้จะกินอะไรดีนะนั่นสิกินอะไรนะมาคิดต่อคิดต่อ
อืม ไปต่อเรื่อย
เยาวราชดีไหมอะไรดีนะที่เยาวราชร้านนั้นดีไหมนะอะไรไปยาวไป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 เรื่อยๆเลยอ่ะแล้วแบบ
<chuckles> ไปเรื่อย <chuckles>
มันไม่หยุดอะไปเรื่อยอะนึกออกใช่ไหม นั่นแหละคือบางทีมันไม่อยู่ตรงเนี้ยไม่เท่าทันมันเหมือนกับว่าถ้าสมมติเป็นหน้างานที่เรากำลังเทรดอะ
อืม
มันก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
อืม
มันไม่ทันตัวเองอะ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้ฝึกนะก็คือฝึกเรื่องของการอยู่กับลมหายใจนี่แหละ
ใช่เลย อืม
ฝึกทุกวันนะอาจจะแบบวันละ5
ค่ะ
นาทีสัก2 รอบเช้าเย็นก็ได้แล้วก็พอเราฝึกเรื่องนี้บ่อยๆใช่ไหมคะมันก็ทำให้เราอะเท่าทันตัวเองมากขึ้น
อืม
เวลาที่เรามีเสียงในหัวแล้วเราก็จะเหมือนกับว่าเออจับความคิดเราทันแล้วก็ดูว่าความคิดเราอะมันเป็นความคิดอะไรแล้วเราจะเลือกความคิดที่มันกระเด้งขึ้นมานั้นหรือเปล่า
อืมโอ้โหเยี่ยมยอดนะคะอันนี้ช่วยได้จริงๆเรื่องการฝึกสมาธินะก็ฝากทุกคนไว้ละกันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เต้ยมากๆนะคะมาคีแพงอีกแล้วแล้วก็เดี๋ยวพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่นะคะวันนี้หมดเวลาพอดีก็คือกับทอล์กกับเต้ยซึ่งตอนนี้เป็นเวลาใหม่ด้วยบ่ายสองครึ่ง
อืม ใช่ ค่ะ อืม อืม ไปสองครึ่ง
แจ้งพี่ๆแล้วนะคะพบกันทุกวันจันทร์บ่ายสองครึ่ง
จะได้แบบดูกราฟอัปเดตกราฟกันด้วยเนาะ
ใช่ก็จะเป็นช่วงตลาดเปิดของ
ว่าตลาดมันเปิด บ่ายสาม
DE พอดี
ใช่ตลาดเปิดบ่ายสามใช่
นะคะโอเคงั้นก็เดี๋ยวมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บรรยากาศแห่งความมั่งคั่ง และพลังแห่งความสำเร็จรอคุณอยู่ที่นี่ Gala Dinner 2024 Infinite Wealth ค่ำคืนแห่งแรงบันดาลใจ โอกาส และพลังงานที่เต็มเปี่ยม ยกระดับให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกขั้น Exclusive Talk Show อะไรคือกุญแจสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน โดยขุนเขาสินทุเสน ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และการพัฒนาชีวิตที่พร้อมจะเผยเคล็ดลับสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนในทุกมิติ ค่ำคืนนี้คือโอกาสที่คุณจะได้เปิดประตูสู่ความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดใน Gala Dinner 2024 Infinite Wealth